ยังไง อร่อยไหม หญ้าด้วย ฟางด้วยฮะ โยเกิร์ตสมูทตี้เลยครับผม โยเกิร์ตสมูทตี้เลยครับผม <laughs> ตามล่า น้องเรนที่ กำลังไล่วัวอยู่ฮะ คนอ้วนขยันนะครับวันนี้ครับผม เลยไม่มาไล่วัว เขาขยันมากครับวันนี้ ไล่วัวแล้ว ไม่รู้วัวของใครไม่รู้ ไล่ให้หมดนะครับแถวนี้ถ้ามีวัว เขาขยันมากเลย ชื่อว่าน้องเรนนะฮะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม นี่ดูสีหน้าของคนขยัน นี
อะไรไปด้วยไปด้วย
่ ไปด้วย <laughs> เอา
ไปด้วย
โอ้โหวันนี้มาเอาบรรยากาศของการ ไล่วัวเย็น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 ตอนเย็นห้าโมงครับผม ถ้าตอนเที่ยงไม่ใช่เย็นแน่นอนนะ <laughs> ไปแล้ว วัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวฮะ
แปดตัว อยู่ในท้องอีก
ที่บ้าน
อยู่ในท้องอีกหนึ่งตัว
นะอยู่ในท้องด้วยโอ้โหมีท้องด้วยอ้าวมีหญ้าให้แล้วตอนเย็น นี่ กินหญ้าด้วย อืม อืม เนี่ย มาฝั่งนี้บ้าง ยังไงอร่อยไหม หญ้าด้วยฟางด้วยฮะ โยเกิร์ตสมูทตี้เลยครับโยเกิร์ตสมูทตี้เลยครับผม <laughs> ต้องแบบกินโยเกิร์ตสมูทตี้ครับมันก็จะเหนียวหน่อยๆฮะ อันนี้ตัวขาว อร่อยไหมถามใจดูครับผม ไม่รู้อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ครับผม นี่ฟางครับ เตรียมไว้ ช่วงฤดูการเก็บ ทำนาก็ต้องเตรียม ฟางเอาไว้